สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊ดครับ Pringles สีน้ำเงินรสอะไรนะเทอริยากิเขาชื่อว่าอ่ารสไก่เทอริยากินะครับอ่านี่ อ่า Pringles สีน้ำเงินคือใครหาซื้อได้ลองซื้อมาทานดูนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นยังไงอ่ะเปิดเลยดีกว่าครับ รอช้าอยู่ใหญ่ กลิ่นก็ประมาณนึงนะ เออหอมหอม ตอนแรกนึกว่าแบบออกมาแล้วฉาดหรือว่าโฉเลยไม่ถึงกับแรงขนาดนั้น แต่มีความหอมนิดๆอ่ะลองชิมสักชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า มาให้ดูอย่างเดียวเราไม่ให้ไม่กินให้ดูเลยหรือว่ายังไม่ทันรู้เลยว่ารสชาติเป็นยังไง อะไรอย่างนี้นะนี่มาแล้วนะครับ หืม หอมยาก หวานหวาน อืมอืม ใช่ แต่หอมนิดนึงอ่ะมีกลิ่น นานๆเทอริยากิ อืมหวานหวาน ใช่ ถ้าแบบ รสไม่แรงมากนี่ก็จัดมานะครับ Pringles รสไก่เทอริยากินะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้า ทั่วไป โดยเฉพาะร้านค้าชั้นนำ นะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือมินิมาร์ทอะไรเงี้ยลองดู นะครับ Pringles รสไก่เทอริยากิลองดูนะครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ลองแล้วถึงจะรู้ <laughs> โอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับกินกับโต๊ดครับผม